อ๋อที่ว่า
ไอ้จอนนะ
ไอ้ตองละลายยาก้เหรอละลาย
โอ
กูทำผัดไออาหารฝรั่งให้มึงกิน
อะ โอ้ผัดอะอะอะไรเหรอ
นี่มะเขือเทศแล้วก็หมู
โอ
แล้วก็ข้าวข้าว
้ กินกับสปาเกตตี้
ใช่ข้าวคั่วปลาร้า
ฮะ
เนี่ย
ถ่าย
ข้าวคั่ว
ถ่ายคนด้วย
ข้าวคั่วปลาร้า
ปลาร้าด้วย
ใช่เอาก็ต้องใส่ปลาร้าดิใส่ปลาแดกน้ำ
ถ่ายต้องคน
เอ้ามึงนี่ใส่ปลาแดกให้หยางไอ้เหลือ
เอาอาหารทุกอย่างใส่ปลาร้ามันจะอร่อยเอาเอาไปเออ
เอ้ามึงบอกเคยกินอาหารฝรั่งดิ
กูเคยกินกูเคยเห็นมึงกินเอาอันนี้หำหมา
สายกรอกทำหมาแม่งเอ้ยนั่นมันสายกรอกทำหมาที่ไหนอ่ะ
เหมือนกับเจียวลิงอะ
เดี๋ยว เออแสดงว่าเคยกินบ่อยอะดิกระเจียวหลิงอ่ะ
กูเคยเห็น
เหรอรสชาติเหมือนไหม
กูลิงชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมขอกินกับเส้นเนี่ย มันแบบกินเป็นสปาเกตตี้จะอร่อย
ๆเนี่ยมึงกิน
อะไรพี่
สปาเกตตี้ลาว
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ลาว
มันมีอย่างเราเขาไม่ทำอีกไม่ใช่บ้านกูนี่แหละให้กิน
อ่านี่มันก็เอิ่นว่าเขาพูนปักหวานเลยไปรู้จักอยู่ นั่นแหละสมแล้ว กินกับข้าวปุ้นเพราะบักเหลือมันก็เอาปลาแดกใสสอดสปาเกตตี้กู
มึงก็กินมั่วว่ะ
เออ กูกินได้ละกันทำไมอ่ะมันก็ทำให้กูกินไม่ใช่เหรอ
นี่แกงขี้ดีจอน
เฮ้ย ขี่มันไม่ดี
อาหารทางใต้
อืมขี่วันพ่อมึงมันดีเหรอ อะไรเก่งขี้ดีอ่ะ
แกงขี้ดีเป็นอาหารทางใต้ สุดยอดของทางใต้เลยเนี่ยไม่มันไม่ใช่แกงไตปลา มันเป็นแกงน้ำเคย แกงขี้ดีอ้าวนี่เรียกลูกอาจารย์อืมเนี่ยเป็นแกงขี้ดี
ใส่เม็ดขนุน
อ่าใส่เม็ดขนุนด้วย นี่นะ ร้านครัวแม่ปาร์ตี้
อ่ากลัวไม่ปาร์ตี้
ไม่รู้กูแดกสปาเกตตี้ลาวของกู
แกงขี้ดีด้วยเข้ากันได้
อืมแต่ก็อยากรู้วะ
ลองดู
เป็นยังไงวะ
ลองจากลองแบบ
กินแวดแวดได้
น้อยหนึ่งก็พอเนาะ
น้อยไป
แหมมึงเห็นกูกินค่อยกิน
ชอบตาต่อย
กินเลย
อืมถ้ากูกินทุกอย่างมันมึงเหลือ เดี๋ยวกูก็อืมขี้แตกตลอดชีวิตเลย
อ่าอร่อยไหม
อ้อ
อร่อยไหม
อร่อย
เอ้า
อร่อยกินเยอะๆเลย
แต่กูชอบผัดผัดมะเขือเทศมากกว่า เหมือนสปาเกตตี้บ้านกู มึงไม่รู้จักหรอก มึงแดกอาหารฝรั่งว่าเป็น
ที่ตำส้มตำสักครกดีกว่าวะ
เออ ก็ดีนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหั่นมาแล้วก่อให้
ไม่ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย